เขาจะถ่ายจนเทอรี่กินหมดจานเลย ส่วนเขา ก็ให้นมน้องไทยอยู่ตอนนี้ เออกล้องสั่นเลยไทย
กินแบบไม่เป่าเลยอะรอบเนี้ย
ทำไมอะหายร้อนแล้วเหรอ
ยังไม่หายมันอร่อยกว่า
เอ้ยไม่ได้เธอ ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำแกงฟักทองกันนะคะพ่อมันชื่อว่าแกงฟักทองใช่ปะ
ใช่
พ่อซื้อหมูหรือซื้อไก่มา
ซื้อหมูจ้า
โอเคแกงฟักทองหมูนะแม่ก็กำลังจะหั่นฟักทองส่วนพ่อก็ล้างจานอยู่ในครัวพ่อคะพ่อล้างจานเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปล้างช้อนจ้า
โอเคเหลือแต่ล้างช้อนดีมากดีมากโอเคงั้นแม่ไปหั่นฟักทองก่อนนะ
จ้า
แค่มือเพราะว่า
หายแล้ว
เธอแพนกล้องไปหาเด็กสิ เด็กเต้น
ทำอะไรคะ เต้นเหรอคะ กางเกงก็ไม่ใส่โป๊เลย
เธอรี่ดูเขาเสร็จแล้ว
เก่งมากเดี๋ยวเราจะหั่นหมูต่อ
เธอรี่ ดูขยะ ดู
ฟักทอง
ต่อไปก็หั่นหมูเนาะเธอรี่โอเค
เปลือก อุ้ยมาไงเนี่ย
โอ๊ยเจ็บ นี่ ตอนนี้ก็ณัฐวุฒิกำลังหั่นหมูนะคะธีราพรหั่นฟักทองเสร็จแล้ว โอเค โทรศัพท์แม่แบตจะหมดเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวไปดูแตงไทยสิคะโอ้โหใส่หางดิกดิกใส่หางดิกดิกใส่หางดิกดิกหนูเมื่อกี้แม่ตอนแม่กำลังเข้าห้องน้ำขี้อยู่ได้ยินเสียงไอเหนียวกัดไอเจ้าเหรอ
ที่ทำอะไร ครับ
ไอจ้านไปทำอะไรทำไมมันกัด
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูไอเจ้า
อยู่ๆเหนียวก็ขู่ ขู่ข้าเจ้าหนูแล้วก็ไปกัดที่ข้าเจ้า ตอนแรก
เจ้าลงมาไปนั่งตรงศาลทำไมอ่ะ
พอก็ พอเหนียวจะไปกัดข้าวเจ้าไปต่อก็กะจะเอารถของเล่นไปชนเหนียวแล้ว
เออเหนียวทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะเหนียว
กะเอารถไปชนเหนียว
เจ้าลงมา
พอดี
ไอ้เจ้าแม่งชอบไปแบบว่า
มันฝา
พังหมดแล้วอ่ะ แต่มันกระโดดไม่ได้แล้วแหละเพราะแม่ขยับมาชิดๆแล้ว มันไม่ได้อยู่ตรงกำแพงแล้วแม่ขยับมาชิดๆแล้ว
นั้นหนา
แตงไทยมาพี่ต่อมานี่ลูกอย่าไปเดี๋ยวน้องไปตามมา หลบไอ้เหนียวแล้วสิมึงไอ้เจ้า โดนไอ้เหนียวกัด ไปเล่นก่อนปะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวกับพ่อก่อน
แต่งไทยเต้นพร้อมกัน
เอวลันปัดเอวลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัด
สิบเอ็ดโมงยังครับ
มีเรียนตอนสิบเอ็ดโมงเหรอลูก
ครับ
ตอนเช้าสิบโมงเรียนไปแล้ววิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม
ครับ
ต่อไปตอนสิบเอ็ดโมงเรียนอะไร
วิทย์ครับ
ไอ้เจ้า
มาเต้นกันเป็นไทย Baby
Baby shark ตืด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  Baby shark ตืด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  Baby shark โอ้ยไอ้เจ้านกฮูก ตืด Baby shark ตืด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  Baby shark
Baby
ซูมตูดไอ้เหนียว ซูมตูดไอ้เหนียวอ่าไอ้เหนียวตูดดำ
Baby
อะไรของมึงไอ้เจ้า พริกชี้ฟ้าใช่ไหมเทอรี่
ใช่
ใบมะกรูดเขาขอ insert วัตถุดิบหน่อยนะแล้วก็ใบมะกรูดต้องหั่นไหมไม่หั่นเนาะ
นะครับ
แล้วก็กะทิแล้วก็โหระพา แล้วก็ฟักทองยังไม่ล้างใช่ไหมเนี่ย
ล้างแล้ว
แล้วก็หมูแล้วก็ พริกแกง แต่ว่าทำไมเทอรี่หั่นพริกใหญ่จังอะไม่เป็นไรหรอกเนาะ เทอรี่เปิดดูวิธีทำเหรอ พ่อน่ารักจังเลยช่วยกันทำกับข้าว
อืม
นะ ช่วยกันทำช่วยกันปรุง แม่หั่นฟักทองพ่อหั่นหมูแล้วก็มาช่วยกันคลุก มาช่วยกันคลุกนะจ๊ะคลุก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 เขาให้เข้ากันเทอรี่เขาจะปรุงตามแบบที่เขาชอบเทอรี่ไม่ต้องขัดนะคะถ้าไม่อยากมีเรื่อง ไอ้เจ้าลื้อขยะอีกละ ไอ้เหนียวขึ้นไปกระถางดอกไม้ทำไม แล้วดูมันวิ่ง วิ่งเหยียบผักวิ่งเหยียบขาจนขาล้มเมื่อนี้ละนาดไปหมดเลย นอนกลางกองขยะ แม่เก็บแล้วก็รื้อใหม่แล้วแต่พวกเองเหอะตามสบายชิวๆอยู่แล้วไม่ซีเรียสตามสบายเลย ตามสบายเลยเจ้าตามสบายเลย ใส่หาง <laughs> โดนว่าแล้วใส่หาง
มา
มาเดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดคลิปนี้ก่อน
อ่า
มา ใส่พริกแกงที่รัก ใส่ไปหมดเลยก็ได้เพราะว่า หมูกับฟักทองมันเยอะเหมือนกัน มันจะได้แบบ balance กัน อันนี้ใช้ไฟกลางเนาะ
ใช่
เออไม่ต้องแรงมาก เออ แม่ถ่ายพ่อ
เดี๋ยวพอหอมเสร็จแล้วเราค่อยใส่กะทิ
แม่ถ่ายพ่อผัดเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ถ่ายพ่ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ก็ทำ
ไม่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคน
ผัด
แม่ถ่ายพ่อคนพ่อน่ะไม่เคยพูดถูกเลยอะ <laughs>
อ่ะ
เอาพริกแกงคน ได้ที่แล้วก็ใส่กะทิ แล้วก็เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันตามที่ดูมาที่ดูเมื่อวานที่แม่ดูในเนี่ยสะใภ้โคเรีย เออเขาก็แต่ว่าเขาทำเยอะมากเขาทำแบบกระทะใหญ่เลยอ่ะเขากินหลายคนไง
อืม
อืมตอนนี้จะจามแล้วเนี่ย <coughs>
เดี๋ยวตัดตอนมาใส่หมูก็ได้
ไปแล้วละ <coughs> โอ๊ยใครทำท่าช่องให้แม่หน่อยเร็วช่อง Pentor and สอง
แบซอ
Tang ขออีกรอบนึง ช่อง Pentor and สอง
เป็น
Tang ดู เดี๋ยวพ่อทำกับข้าวเสร็จให้จะให้พ่อเก็บต้นไม้ให้ ต้นไม้ที่ตัดลงมา
อ่ะแต่ไทยเอาช้อน
ใบไม้กลหล่นทุกวันนะไทย
เอาช้อนที่เหนียวเจ้ากินเร็ว
แล้วข้าวเจ้าหนูไม่เรียกข้าวเจ้ามาเล่นด้วย
ข้าวเจ้ามานี่เร็ว
ข้าวเจ้าเป็นลูกค้านะ แม่สั่งข้าวให้ข้าวเจ้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ให้ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า เจ้าเอ้ย น้องเรียกเจ้าข้าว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 เจ้า
ข้าวเจ้า
ไอ้เจ้าไปไหนอ่ะเธอ
อยู่หลังบ้านครับ
เจ้าเอ้ย เจ้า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  เจ้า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  มีไอ้เฮ้ยไอ้ไทยเรียกตามเว้ย เป็ดเป็ดไอ้ไทยมันเรียกตามเว้ย มันเรียกเจ้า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  เจ้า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 
พี่ไอ้จะใส่หมูแล้ว
โอเค ไอ้แตงไทยทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค พาน้องเล่นทรายไปนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวต่อแล้วนะ
อ่า อ่า
bye bye ให้แม่หน่อย bye bye
บายบายเป็นไทยอ่ะ
แตงไทย bye bye หน่อยเร็ว
บายบาย
ไทยแตงไทยหันหน้ามาหน่อย bye bye
บาย ก็
ขอบคุณเคี่ยวกะทิกับพริกแกงเข้ากันแล้ว แล้วก็ได้เวลาใส่หมู เธอรี่ใส่หมูมาเลย ไอ้เจ้าทำไมเมื่อกี้เรียกไม่มา ฮะ น้องเรียกไปเล่นด้วยทำไมไม่มา ไม่ต้องมาส่ายหางเลย นั่งเฝ้าของกินอยู่ครัวเนี่ยแหละ น้องเรียกไปเล่นด้วยไม่ไม่ยอมไปมัวแต่นั่งเฝ้าของกิน
ผัดให้หมูสุก พอหมูสุกแล้วค่อยใส่ใส่
ฟักทอง
อืมแล้วก็เติมแล้วก็เติมเติมน้ำแล้วหมูสุกก่อนพอหมูสุกแล้วใส่น้ำใส่ฟักทอง
รอ ไอ เธอ ทำไมเรียกไอ้เจ้าแล้วมันไม่ไป
มันนอนมันนอนอย่างนี้มันมึน
น้องเรียกเจ้าเจ้าก็ไม่ยอมไปเจ้าเดี๋ยวมึงจะโดนเรียกไม่ไป สงสัยไอ้เหนียวอยู่ตรงนั้นมันเลยไม่อยากไปเพราะเมื่อเช้าไอ้เหนียวกัดมัน แล้วก็มันนั่งเฝ้าของกินด้วย นั่งเฝ้ากองขยะ <laughs> เดี๋ยวพ่อใส่หัวเลย <laughs> ต้องเติมน้ำด้วยนะ เดี๋ยวมันจะแห้ง
เติมเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมอีกเยอะน้ำแบบหมดขวดแล้วละมั้ง
ใส่กะทิไปกี่อันละ
กล่องอ่ะอีกนิดนึง
โอ้ ต้องใส่น้ำให้มัน balance กับกะทิด้วยนะ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่กะทิเข้าไปอีกนิดนึง
ไม่งั้นสีของมันอะสีของมันเวลาเราซดกินน้ำเวลาเรา มันจะไม่เข้มมันจะไม่เข้ากันอะมันจะไม่กลมกล่อม
อืม
มันจะดูแบบสีแบบจืดๆไง ถ้าน้ำกับกะทิไม่ balance กันอะกับพริกแกงไม่
อืม
balance กันอะน้ำกับพริกแกงกับกะทิอะมันต้องใส่ให้ balance กัน ถ้าไม่ balance กันสีมันจะไม่เข้มข้นอะนึกออกปะ
อืม
สีมันจะแบบว่า จืดๆอ่ะมันจะดูไม่เข้มข้น และมันไม่กลมกล่อมแล้วมันจะไม่อร่อยไอ้เจ้าใครให้เข้ามา ออกไปแม่บอกให้ไปเล่นกับน้องไม่ใช่เหรอฮะ มึงมึงมึง บอกให้ไปเล่นกับน้องไม่ไปนะมึงอ่ะ อันที่รักคนหมูให้สุกแล้วเดี๋ยวตอนใส่ฟักทองนะเขาจะมาดูแล้วเดี๋ยวตอนปรุงเขาจะเป็นคนปรุงเองนะ
อืม อืม
คนไป คนไปพ่อบ้าน พ่อบ้านใจกล้าเอ้ยไม่ใช่ดิพ่อบ้านเฉยๆไม่ใจกล้าหรอก <laughs> อามูนีโปเตมาดมูดีบูดีโปเตมาดก็ผมแย่นะก็ผมแย่ What you get down what you get ยี่อันนี้แม่ร้องมั่วนะมันร้องยังไงนะพ่อ
จำไม่ได้แล้วไม่ได้ฟังนานวะ
ที่พี่บองร้องอ่ะพ่อ
จำ จำไม่ได้วะนึกไม่ออก
โอ้ยให้ร้องมั่วไม่ได้ให้นึกออกล่ะ
จำไม่ได้วะมัน
เฮ้ยเบื่อแล้วไปแล้วเบื่อ
หมูสุกละ
เออใส่ฟักทอง เดี๋ยวกระเด็น ยาคูหมดเหรอลูก
ใส่น้ำอีกไหม
ใส่อีก
เดี๋ยวใส่กะทิกับน้ำเข้าไปอีกสีมันจะได้เข้มเข้มข้น
ใช่แต่ตอนนี้ต้องหาฝาหม้อมาปิดเพราะว่าจะต้องบ่มฟักทองให้มันแบบ ให้มันสุกก่อนพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวบ่มฟักทองเอาฝามาปิด
ใส่นี่ก่อน
ใส่อะไรเออเอาฝามาปิด
ใส่หมดเลย
ฝาอยู่ไหนฝา
ดูข้างหลังเธอมั้ง คนก่อน สีสวยละ จะเติมน้ำไม่เลยไหมแล้วรอสุกทีเดียว หรือน้ำพอละ
ไม่รู้อ่ะบีไม่ได้ดูวิธีทำว่ามันทำยังไงเธอไปดูมาไม่ใช่เหรอ
น้ำ น้ำน้ำมีอยู่
เราดูแค่ที่สะใภ้โคเรียมา ที่เธอไปดูเธอไปดูสิทธิ์เดียวกันไหมที่เธอไปดู ดูอะไรอะ Google หรือว่าช่องไหน
Google พอละ
เออ
เดี๋ยวเยอะไป โอเครอสุก
ต้องปิดหม้อด้วยจะได้บ่มฟักทอง
ดูแล้ว
เอาฝามา พอดีปะหรือใหญ่ไป โอเคมากเลยนะเพราะเมื่อกี้เครื่องร้อนเลยเนี่ย
ต่อไปเราทำการใส่น้ำตาลไปละลิบ
แม่ไม่ชอบกินหวานก็เลยไม่ใส่เยอะแล้วที่สำคัญมันได้ความหวานของฟักทองอยู่แล้วแม่อยากกินความหวานของฟักทองมากกว่าเพราะว่าความหวานของฟักทองมันมันอร่อยกว่าแล้วมันหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว
โอเค อืม
รอน้ำตาลละลาย อีกนิดนึงแล้วกัน
จักหน่อย
ก็คือชิมไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่ามันมันยังไม่อร่อยก็ <laughs> ก็ปรุงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะอร่อยปรุงไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าปรุงไปทีเดียวมันจะแก้ไม่ได้ไง
ดูซิคราวนี้จะสำเร็จภายในทีเดียวหรือเปล่า
ไม่สำเร็จในทีเดียวหรอก ดูดิหม้อเบ้อเร่อเลย แล้วก็ใส่ น้ำปลา โอ้เป็นโรคไตพอดีเนี่ย ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแพทย์รอเลย
อ่าไม่ใช่มันมันน้ำมันเยอะมันก็เลยต้องใส่น้ำปลาเยอะ
รู้แล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่ balance อันนี้คือน้ำตาลมันละลายหรือยังวะ เทอรี่อย่าเอาโทรศัพท์แบบว่าใกล้ มากนะเพราะเมื่อกี้เครื่องร้อนมากเลย
อืม
เดี๋ยว
ต้องไปเอาช้อนมาชิม
เออ
สต๊อปไว้ก่อนไหม
stop อ่า
อ่าชิมครับ
ไม่ต้องถ่ายปากนะ เดี๋ยวจะชิมแล้วพูด
ดู
ความหวานได้แล้วความเผ็ดได้แล้ว
เค็ม
เดี๋ยวเติมน้ำปลานิดนึง ยังไม่กลมกล่อม ความหวานได้แล้วไม่หวานไปแล้วก็ความเผ็ดก็ได้แล้วเดี๋ยวเติม น้ำปลาอีก เพราะว่ามันยังไม่
จักจักหน่อยพอ
สักหน่อยอะ
พอ
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวเค็มแล้วแก้ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะเค็มไป ถ้าเค็มก็ใส่น้ำเพิ่มได้แต่มันจะไม่กลมกล่อมไง
อืม
มันจะจืดไป ความเผ็ดได้แล้วความหวานได้แล้วถ้าหวานกว่านี้คือบีไม่กินแล้วนะไม่ชอบ
อืม ช่วงนี้กำลังบ้าแกงกะทิ
เธอนั่นแหละเธอชอบพะแนงเธอก็ทำพะแนงเธอชอบแกงเขียวหวานเธอก็ทำแกงเขียวหวานแต่เธอไม่ทำของโปรดเราได้ยังไงอะเราชอบอันอันเนี้ยแกงฟักทองอะแทนที่เธอจะทำอันนี้อันดับแรก
แต่ก่อน แต่ก่อนที่เราไม่เป็นชอบให้แม่ทำให้กิน
อืมแทนที่เธอจะทำอันนี้อันดับแรกอะแต่เธอกลับทำพะแนงอันดับแรก
ซิม นะ
แทนที่เธอจะทำอะไรที่เราชอบแต่เธอกลับทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยนะ
ขอ ขอช้อนหน่อยจะซิมเบิ่ง
ซิมเบิงซิมเบิงเธอระวังมันหก อุ้ยหกเลย หยดไม่ได้หก
อุ้ยอร่อยเลย อร่อยละ
ไม่ต้องเติมน้ำปลาอีกเพราะว่าพอดีแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเขาชิมก่อน แล้วใส่พริกโรยยังอะ
ยังเออจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
โอเคได้ละใส่พริกโรย มาเคอรี่ใส่เขาไม่อยากมือเปื้อน คือปรุงประมาณเนี้ยพอดีแล้วพอดีแบบคือบีชอบแล้วรสเนี้ย อ่ะเธอรี่มาเร็วๆเร็วๆเครื่องร้อนแล้ว มันโดน มันโดนแบบ ความร้อนจากเตาแก๊สใส่พริกแล้วก็ใส่มะกรูดแล้วก็
เดี๋ยวโหระพาใส่
โหระพาที่รัก
แล้วมันคนนี้เข้ากัน
เอ๊ะโหระพามันต้องใส่ก่อนพริกกับมะกรูดหรือเปล่าหรือ
ไม่ไม่โหระพาใส่สุดท้ายเลย
อ๋อเหรอเออให้มันหอมๆเนาะมาใส่มาเลย ไม่ต้องคนเยอะ
ต่อไปนะครับขั้น
เดี๋ยวฟักทองมันเละ
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายเด้เด้ โอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้า
โหระไป
ในที่รักลองพูดเป็นสำเนียงอีสานดิโหระพา
โหระพา
โห
โห
ละ
ละ
ผ้า
พา
ร่วมกันเป็นโหระพา
ร่วมกันเป็นโหระพา
นี่ อ่ะเธอรี่คน แล้วเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายตอนเสร็จแล้วก็เทนะ
โอเค
แล้วก็ถ่ายตอนกิน งั้นเดี๋ยวเขาไปดูลูกก่อนนะ
โอเคป่ะเรียบร้อย ปิด
สีโคตรสวยเลยอะเธอรี่
ดูด้วยแทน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 
โอ้ โห เร็วๆเธอรี่เทเร็วๆหนักเหรอ
ตาก่อนหนัก เออ
โอ้กากดอยมากเลย
โอ้ยกลิ่นโคตรหอมเลย
ใช่แล้วสีก็สวยด้วย
เออ
ที่รักถ้าเราทำช่วยกันมันก็แบบมันก็แบบอร่อยอ่ะน่ารักจังเลยช่วยกันทำกับข้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
อย่าโอ้หลบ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 
แรดมาก เทเลยเทอรี่เออ แต่ว่าบีไม่ได้เจ็บนะแต่แบบว่าบีเออให้ไงเออแทนเป็ด
โอ้โหเต็มหม้อเลยอ่ะ
เออ
แล้วกินกันสองคนจะพอจะจะอิ่มเหมือนอะไรเงี้ยเอ้ยจะจะหมดเนี่ย
เธอแบ่งใส่ถ้วยหน่อยได้ปะเราจะเอาไปใส่บาตรแบ่งใส่ถ้วยให้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเว็บแล้วใส่บาตร พรุ่งนี้เราจะตื่นใส่บาตร กินกันสองคนก็ไม่หมดหรอก เทอรี่เร็วๆใส่ตลับแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เดี๋ยวเว็บแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปใส่บาตรพระตอนเช้าทำเองเนาะเธอเนาะ
อืมทำเองกินเองนักเลงพอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยว แบบว่าส่งส่งไปให้แก่มาดแล้วก็พ่อข้ากินด้วยไหม
อืม
กินบนสวรรค์แบบเฮ้ยอร่อยจังเลยหลานทำใส่บาตรมาให้หู อร่อยแต่ว่าวันหลังไม่ต้องทำมาแล้วนะ <laughs> ซื้อแล้วใส่บาตรมา
ไปซื้อมาดีกว่า
โอเค อันนี้เราก็จะเอาไว้ใส่บาตรให้พระนะคะ
ทำไมทำไมฝาปิดไม่ได้วะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยปิดเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันพองลืมมันร้อนอยู่
ทำบุญทำทานเกิดชาติไหนก็จะได้มีกินมีใช้ไปตลอดไม่อดไม่อยากนะคะ ก็ต้องแบ่งทำทานด้วยเธอรีบคนให้มันสวยๆหน่อยสิหมายถึงเห็นไหมตรงนี้มันเป็นรูโบอ่ะเขี่ยมาให้มันสวยๆเออเขาจะถ่ายรูป เออจัดสวยๆโอเค โอเคเสร็จแล้วอ่ะเธอรีบปิดคลิปสิ เอ้ยเดี๋ยวไปปิดตอนกินข้าวดีกว่าเนาะโอเคปะตักข้าวเลยนี่เราก็ตักใส่ถ้วยมากินนะคะส่วนอันนี้ก็รอให้มันหายร้อนก่อนค่อยเข้าตู้เย็น นี่สีสวยมากอ่ะอ่า ณัฐวุฒิกำลังกินนะคะ ไอ้สรรพนามที่เราใช้เรียกกันก็คือมีเยอะมากมีเธอมีณัฐวุฒิแล้วก็มีอะไรอีกมีเธอรี่มีที่รักแล้วก็มีไอเฮียไอเออไม่ใช่ <laughs> มัมมัม
ข้าวบูดแล้วมั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะ เป่านาน
เป่า
ข้าวบูดทำไมอะเธอ
เป่านานไปหน่อย
อ๋อ อร่อยอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว ไหนพูดดิ อร่อยเหรอ
ร้อน
<laughs> ร้อนจริงนะ
นะไม่รู้เหมือนกันคำต่อไป
เขาจะถ่ายจนเทอรี่กินหมดจานเลย ส่วนเขา ก็ให้นมน้องไทยอยู่ตอนนี้ เออกล้องสั่นเลยไทย
กินแบบไม่เป่าเลยอะรอบเนี้ย
ทำไมอะหายร้อนแล้วเหรอ
คือไม่หายมันอร่อยกว่า
เอ้ยไม่ได้เธอขยับจานเราออกดิ เออ เดี๋ยวไอ้ไทยเล่น อันนี้ลูกอะเดี๋ยวพ่อกินเสร็จแล้วให้พ่อไปอาบน้ำให้ เดี๋ยวแม่จะนั่งตัดคลิปแป๊บเดียว คลิปแกงเขียวหวานยังไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวจะตัดคลิปแกงเขียวหวานแล้วก็ตัดคลิปพะแนง เทอรี่กินให้หมดจานเลยนะเทอรี่
อร่อยมาก
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
บายบาย
บ๊ายบาย
ทำท่าช่องนี้ช่อง
Pentor and สองตั้
นี่ Pentor and สองแต้ง
ง
Pentor ทำอย่างนี้ แอนสองแตงทำอย่างนี้
เป็นต่อแอนสอง
เก่งมาก บายบาย
บ๊ายบายอย่ามือเข้าปากลูก